เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤษภาคม 2563 นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ถือว่าคนวันจันทร์ในวันนี้นะคะ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ขยับขยายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะลงทุนนะคะ อาจจะมีการกู้ยืมจากแบงก์อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าแบงก์ก็จะอนุมัติสินเชื่อนะคะ แล้วก็อาจจะมีการขอความช่วยเหลือนะคะ จากเพื่อนฝูงหรือผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่า ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือเพื่อมาขยับขยายกิจการนะคะ หรือคุณอาจจะได้เงินจากการขายทรัพย์สินของคุณนะคะ ได้เงินจากการเป็นนายหน้า ค้าที่ดินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ มีการขยับขยายในเรื่องของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจค้าขายหน้าร้านนะคะ ธุรกิจออนไลน์นะคะ หรือค้าอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่า มีการขยับขยายนะคะ เงินทองก็ถือว่าการลงทุนไปเงินทองก็ได้กำไรมาอย่างนี้นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็จะมีโอกาสขยับขยายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คนว่างงานก็จะได้ข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามานะคะ อาจจะเรียกเราหลายๆที่นะคะ ก็ค่อยๆพิจารณาเอาที่เราได้ประโยชน์สูงสุดก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะคะ จากการที่คุณอาจจะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนาอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ แม่ขุนทองคิดว่า คุณจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เปลี่ยนงานใหม่ในอนาคตนะคะ แล้วมีความก้าวหน้าแล้วก็ดีกว่าเดิมนะคะ ก็ถือว่าอดทนฟันฝ่าต่อสู้ไปนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนก็ถือว่าออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ อาจจะต้องแก้ไขวิจัยสักรอบสองรอบนะคะ ก็ถือว่าจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ ยังไงก็จบสมหวังแน่นอนนะคะ พอจบการศึกษาแล้วคุณอาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่6ไม้เท้านะคะ คนวันอังคารก็อาจจะได้เงินจากการรอคอยอย่างนี้นะคะ ได้เงินตกเบิกนะคะ ได้เงินจากการขายทรัพย์สินหรือมรดกนะคะ ได้เงินจากค่านายหน้าอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ ทำธุรกิจนะคะ เปิดร้านเปิดรวงเปิดสถาบันความงาม สถาบันการศึกษานะคะ หรือเปิดโรงงานอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่า ธุรกิจการค้าของคุณนะคะ จะนำพาซึ่งชื่อเสียงแล้วก็เงินทองมาให้คุณนะคะ จากการที่คุณอาจจะเปิดมาพักหนึ่งดูเงียบๆเหงาๆนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ก็จะมีอะไรดีๆนะคะ จากการที่คุณต่อสู้ฟันฝ่านะคะ ใช้กลยุทธ์ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าสำเร็จสมหวังนะคะ มีเงินเข้ามาแล้วนะคะ จากนี้ไปนะคะสำหรับคนทำงานประจำอยู่นะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้ปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายออฟฟิศนะคะหรือโยกย้ายงานนะคะในตำแหน่งหน้าที่ของคุณนะคะแต่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะหรือบางคนก็อาจจะตัดสินใจออกจากงานนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนงานใหม่หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการอย่างนี้นะคะสำหรับคนว่างงานนะคะคุณจะมีข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานเอกชนหรือ อาจจะสอบเข้ารับราชการอย่างนี้นะคะคุณก็จะมีโอกาสสูงที่จะได้นะคะก็ลองเลือกดูนะคะว่า ก็อย่าไปท้อแท้นะคะพอสอบแล้วไม่ได้หยุดสอบไปอย่างนี้นะคะคุณก็สอบเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำงานประจำไปด้วยนะคะพอได้แล้วเราค่อยออกอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณหรือคุณสอบเลื่อนตำแหน่งเองอย่างนี้นะคะคุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานแน่นอนนะคะใหญ่โตขึ้นเป็นลำดับนะคะหน้าที่การงานนะคะไม่ว่าจะ เกณฑ์โยกย้ายกลับภูมิลำเนาไปรับตำแหน่งใหม่อย่างนี้นะคะก็จะมีเกณฑ์ที่ดีนะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานจากการที่คุณรอคอยมานานนะคะแม่ขุนทองบอกจะได้ย้ายจะได้ย้ายมันก็ไม่ได้ย้ายสักทีนะคะแต่จากนี้ไปก็จะได้ย้ายแล้วนะคะสำหรับคนที่ ทำงานที่ต่างประเทศนะคะก็ถือว่าคุณรอคอยอะไรเกี่ยวกับงานนะคะบางคนก็ตัดสินใจออกจากงานมาก็รองานพักหนึ่งนะคะแต่จากนี้ไปคุณก็จะได้งานการที่ดีนะคะมีความมั่นคงนะคะเจ้านายดีอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะอาจจะการเรียนก็จะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่พอคุณมุ่งมั่นฟันฝ่านะคะผลการเรียนผลการสอบก็จะออกมาดีนะคะคนที่รอคอยการจบการศึกษานะคะอาจจะทำวิจัยหรืออะไร ก็มีการแก้ไขปรับปรุงนิดนึงนะคะก็ถือว่ายังไงคุณก็จบสมหวังแน่นอนนะคะหลังจบการศึกษาแล้วคุณอาจจะสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะสอบแข่งขันอย่างนี้นะคะหรือสอบแข่งขันสอบชิงทุนไปเรียนต่อนะคะอย่างนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่8เหรียญเลยนะคะก็ถือว่า มีคุณลงทุนไปนะคะผลตอบแทนก็ออกมาดีนะคะบางคนก็อาจจะเล่นหุ้นนะคะเป็นคนที่เป็น professional อยู่แล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะลงทุนไปก็ได้มานะคะคุณเป็นหัวการค้าอยู่แล้วนะคะบางคนทำธุรกิจนะคะเปิดร้านเปิดรวงเปิดสถาบันอะไรต่างๆหรือเปิดโรงงานนะคะก็ถือว่าลงทุนไปก็ได้ผลกำไรงามนะคะคุณเป็นมือโปรอยู่แล้วนะคะมีไอเดียดีๆที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าเสี่ยงเนี่ยนะคะสำหรับคนทำงานประจำอยู่นะคะคุณก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณได้เงินได้ทองนะคะโดยเฉพาะพวกเซลล์นะคะทำงานเกี่ยวกับเซลล์อย่างนี้นะคะก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นมากกว่าปกติอย่างนี้นะคะก็ถือว่าขยันหมั่นเพียรเอานะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะคุณจะมีช่องทางทำมาหากินนะคะอาจจะไม่อยากรอคอยงานแล้วนะคะได้งานมาก็ยังไม่ถูกใจอย่างนี้นะคะอาจจะ ตัดสินใจทำธุรกิจส่วนตัวนะคะแม่ขุนทองคิดว่าก็ไปถือว่าไปได้สวยนะคะให้อดทนฟันฝ่าไปนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะคุณจะมีข่าวดีนะคะในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะคุณอดทนฟันฝ่ามานานนะคะแต่จากนี้ไปก็ถือว่าดีนะคะโดยเฉพาะหน้าที่การงานแล้วก็รายได้การเงินด้วยนะคะอาจจะทำธุรกิจที่2ไปด้วยอย่างนี้นะคะก็ขยันขันแข็งนะคะคุณก็จะมีเงินจากหลายทางไม่ว่างาน จากงานราชการของคุณนะคะจากอาชีพที่2ธุรกิจของคุณอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะแม่ขุนทองคิดว่า คุณจะได้เงินเดือนดีนะคะมีเจ้านายดีๆนะคะผลตอบแทนดีคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่คุณก็สู้ไม่ถอยนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะผลการเรียนผลการสอบออกมาดีนะคะน้องๆมุ่งมั่นตั้งใจกับบทเรียนนะคะถือว่า ผลการเรียนผลการสอบออกมาดีเยี่ยมเลยนะคะ คนที่จะจบการศึกษายังไงคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะหลังจบการศึกษาแล้วแม่ขุนทองคิดว่าคุณได้งานทำทันทีนะคะเป็นงานที่ดีแล้วมีเงินเดือนดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะคุณอาจจะรอคอยข่าวเงินจากทางไกลนะคะเช่นเงินจากต่างจังหวัดไกลๆหรือเงินจากต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าจากนี้ไปนะคะคุณก็จะได้แล้วนะคะสมปรารถนานะคะอาจจะมาลงทุนนะคะ ค้าขายกับต่างประเทศอย่างนี้นะคะซื้อของจากต่างประเทศมาค้าขายในออนไลน์นะคะค้าขายหน้าร้านนะคะหรือเปิดโรงงานอะไรต่างๆนะคะนำเข้าของ สินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะก็ถือว่าดีนะคะอาจติดต่อสื่อสารนะคะการทำคนที่ทำธุรกิจนะคะอาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะไม่ว่านำเข้าสินค้ามาขายอย่างนี้นะคะหรือ เราอาจจะไปดูงานต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะ ดูสินค้ามาขายนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะเดินทางพอได้แล้วนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะอาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไกลๆนะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะจะมีข่าวดีในเรื่องของงานนะคะบางคนรอคอยข่าวที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะแม่ขุนทองคิดว่าคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางได้แล้วนะคะเอกสารอะไรก็ถือว่าจะผ่านราบรื่นดีนะคะก็ถือว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะเดี๋ยวก็มันก็จะได้เดินทางแล้วนะคะบางคนอาจจะทำงานในประเทศก็อาจจะทำ กับบริษัทต่างชาติอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะคุณจะมีเกณฑ์โยกย้ายกลับต่างจังหวัดนะคะกลับภูมิลำเนาอย่างนี้นะคะเพื่อไปรับตำแหน่งนะคะ มีเกณฑ์ปรับตำแหน่งนะคะเลื่อนขั้นอะไรอย่างนี้นะคะในชีวิตคุณมีอาการเปลี่ยนแปลงที่ดีในหน้าที่การงานนะคะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะทำงานที่ต่างประเทศแม่ขุนทองก็คิดว่าคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้งานดีนะคะอาจจะไกลเมืองออกไปอีกนะคะแต่ถือว่า คุณก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ คุณการงานดีการเงินดีอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็ทำงานไกลๆนะคะอยู่ๆก็ได้ย้ายมาอยู่ใกล้เมืองที่เราอาศัยอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับคุณดีนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะผลการเรียนผลการสอบนะคะก็ออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะคุณอาจจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศมีแผนนะคะที่จะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะก็ถือว่าขอให้คุณโชคดีสำเร็จสมหวังในการศึกษานะคะในระดับที่สูงขึ้นนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะช่วงนี้นะคะการเงินการทองดีนะคะคุณอาจจะได้เงินก้อนมาจากการที่คุณรอคอยเงินก้อนนะคะไม่ว่าคุณจะขายทรัพย์สินของคุณได้นะคะหรือรอคอยข่าว ในเรื่องของในหน้าค้าสังหาริมทรัพย์อย่างนี้นะคะก็ถือว่า จะมีเงินทองเข้ามาในชีวิตคุณนะคะให้คุณได้ลงทุนมาจับจ่ายใช้สอยหรือใช้หนี้ใช้สินนะคะ ถือว่าคนที่ทำธุรกิจการงานอะไรต่างๆนะคะเปิดร้านเปิดรวงนะคะเปิดสถาบันเปิดโรงงานนะคะ ค้าขายในแอปพลิเคชันอะไรต่างๆก็ถือว่าการเงินการทองก็ไหลเวียนดีนะคะได้มาใช้ไปนะคะแต่ก็ยังมีให้ใช้นะคะยังมีให้ ได้เข้ามานะคะก็ถือว่าดีนะคะอาจจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้เลยนะคะหรือได้เก็บออมไว้บ้างแล้วนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะคุณจะมีข่าวดีในการปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะถ้าเผื่อมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะก็จะสนับสนุนคุณในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เขาอาจจะจุกจิกหน่อยให้คุณอดทนนะคะเพราะไม่มีอะไรนะคะปากร้ายแต่ใจดีอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานมาแล้วนะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะคะเพื่อนฝูงที่เป็นเพศหญิงนะคะฝากฝังงานแนะนำงานให้เรานะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะจะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะย้ายไปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเป็นก้อนนะคะเงินตกเบิกนะคะหรือเงิน พิเศษอะไรต่างๆนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะก็ถือว่าหน้าที่การงานดีนะคะช่วงนี้การเงินก็ดีด้วยคุณอาจจะมีจ็อบพิเศษนะคะให้คุณได้งานได้เงินเพิ่มจากอาชีพหลักนะคะก็ถือว่าอาจจะค้าขายในออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษายังไงคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะอยากได้เกียรตินิยมนะคะแม่ขุนทองก็คิดว่าคุณขยันขึ้นอีกหน่อยนะคะคุณได้แน่นอนนะคะเกียรตินิยมนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่3ถ้วยนะคะก็ถือว่าคนวันเสาร์นะคะจากนี้ไปนะคะคนทำธุรกิจค้าขายนะคะอาจจะเปิดร้านเปิดรวงใหม่นะคะเปิดธุรกิจใหม่ก็ถือว่าจะได้กำไรงามนะคะจากนี้ไปนะคะก็ถือว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะคุณจะมีความสำเร็จนะคะแต่อุปสรรคก็มีทุกคนอยู่แล้วนะคะคุณก็ต่อสู้ฟันฝ่านะคะภาวะเศรษฐกิจโลกมันยังไม่นิ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจอดทนฟันฝ่านะคะทุกๆอย่างก็จะผ่านพ้นไปในทางที่ดีนะคะไม่ว่าจะค้าขายเปิดร้านเปิดรวงเปิดโรงงานนะคะค้าขายในแอปพลิเคชันต่างๆก็ถือว่าคุณจะมีความโชคดีนะคะมีข่าวดีๆเข้ามาเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะก็ถือว่าคุณจะมีข่าวในเรื่องของเกณฑ์ที่คุณจะได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือบางคนก็อาจจะตัดสินใจออกจากงานนะคะ ไปทำงานที่ใหม่นะคะที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีกว่าเงินทองดีกว่านะคะสวัสดิการดีกว่าอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะไม่นานนี้นะคะคุณก็จะได้งานที่ดีทำแล้วมีความมั่นคงนะคะบางคนก็อาจจะสอบเข้ารับราชการนะคะก็จะมี ความมั่นคงนะคะจะมีข่าวดีเข้ามานะคะลองสอบดูนะคะอย่าท้อแท้นะคะสอบครั้งนี้ไม่ได้ครั้งหน้าก็อาจจะได้ก็ได้นะคะก็สอบไปนะคะจนกว่ามันเกณฑ์อายุที่จะสอบไม่ได้แล้วนะคะยังไงคุณได้รับราชการแน่นอนนะคะหรือทำงานเอกชนนะคะที่คุณใฝ่ฝันคุณได้แน่นอนนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะจะมีข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะหรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแม่ขุนทองคิดว่าคุณสอบได้ 100% นะคะก็ถือว่ามุ่งมั่นตั้งใจเข้านะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอนเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะหรือบางคนก็อาจจะทำธุรกิจควบคู่ไปด้วยนะคะมีการลงทุนนะคะก็จะตอบโจทย์ดีนะคะผลกำไรก็ได้มานะคะอาจจะมีการซื้อทรัพย์สินเพิ่มนะคะ มีข่าวดีในเรื่องของการที่ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเปิดรวงใหม่นะคะเปิดโรงงานใหม่อย่างนี้นะคะก็จะมีข่าวดีเข้ามานะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะคุณจะมีโชคนะคะเกี่ยวกับ ทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าในเรื่องของการงานเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดีของคุณสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะผลการเรียนผลการสอบออกมายอดเยี่ยมนะคะบางคนก็สอบแข่งขันสอบชิงทุนอะไรต่างๆนะคุณได้แน่นอนนะคะคนที่จะจบการศึกษายังไงคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะเตรียมเฉลิมฉลองไว้เลยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกียรตินิยมนะคะมีเกณฑ์ที่จะสอบชิงทุนไปเรียนต่อนะคะ หลายๆเรื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะถือว่าประสบผลสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่3เหรียญนะคะก็ถือว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะไม่ว่าจากการค้าทำธุรกิจอะไรของคุณนะคะคุณทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดนะคะเงินทองไหลมาเทมาอย่างนี้นะคะก็ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีช่วงนี้นะคะไม่ว่าจากการเสี่ยงนะคะจากการลงทุนอะไรต่างๆลงทุนไปก็ได้กำไรมาอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะคุณจะมีความโชคดีนะคะในเรื่องของการเงินไม่ว่าเงินพิเศษนะคะเงินจากงานประจำนะคะหรือทำธุรกิจในออนไลน์เสริมเข้ามานะคะเงินทองก็มาจากหลายทางนะคะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเลื่อนเงินเดือนอย่างนี้นะคะคนว่างงานนะคะก็จะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะอาจจะทำธุรกิจจ็อบพิเศษของเราจ็อบเสริมลงไปนะคะจ็อบเสริมอะไรอย่างนี้นะคะเงินทองก็เข้ามาแล้วนะคะก็ถือว่าดีแล้วนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะแม่ขุนทองคิดว่า คุณจะมีข่าวดีในหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเรื่องของเงินทองรายได้อะไรต่างๆนะคะจะมีเงินพิเศษเข้ามาเงินฟุกๆอะไรอย่างนี้นะคะ เสี่ยงโชคอย่างนี้นะคะหรืออาจจะสอบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบเข้ารับราชการได้นะคะมีข่าวดีหลายเรื่องนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะคะโยกย้ายกลับภูมิลำเงานะคะย้ายไปรับตำแหน่งอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะแม่ขุนทองคิดว่าคุณจะมีโชคดีในเรื่องของเงินนะคะไม่ว่างานประจำของคุณนะคะ หรือทำจ็อบพิเศษในช่วงวันหยุดนะคะค้าขายในออนไลน์อย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะขอให้น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจนะคะผลการเรียนผลการสอบก็จะดีเยี่ยมกว่าเดิมนะคะ คนที่จะจบการศึกษาคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะหลังจบการศึกษาแล้วคุณจะได้ ทำงานที่มีเงินเดือนดีๆนะคะถือว่าโชคดีเลยนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะอยากปรึกษาหารืออะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแม่ขุนทองจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะในทุกเรื่องนะคะไม่ว่าการเงินการงานแล้วก็การเรียนนะคะเฮงๆรวยๆนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ